1 วันเนาะคะ
หนึ่งวันครับใช่
หนึ่งวันรู้ผล เพราะว่าเราติดเสาร์อาทิตย์เราทำสัญญาวันจันทร์แล้วก็ซื้อคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำคุณพ่อทำอาชีพ
รู้ผล ไม่มีคนค้ำครับ เกษตรกรเหรอครับแล้วก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วย
เกษตรกรค่ะ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเซลเจียว
สวัสดีค่ะเซลหยง
วันนี้นะคะเราสองคนนะคะเซลหยงแล้วก็เซลเจียวค่ะ จะไปส่งมอบรถที่บ้านสวนกล้วยนะคะอำเภอกันทรลักษ์ของเรานะคะ วันนี้เราไปส่งมอบรุ่นไหนคะ
navara SL ค่ะ
แต่งจัดเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่า navara คันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ
มื้อนี้จ้าเฮาสิไปส่งมอบรถใหม่กันได้อจ้า เป็นรถกระบะแคปจ้าตัวเริ่มต้นราคาจะอยู่ที่ 649,000 บาทจ้า ไปพอกันอยู่บ้านลูกค้าเลยเด้อจ้า
มอบให้เจ้าของรถจะได้รวยๆเฮงๆนะคะ ขออนุญาตค่ะคุณพ่อค่ะค่ะเชิญค่ะ คุณพ่อเชิญนั่ง
ไปนั่งเลยบ่
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ รวยๆเฮงๆค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ
นี่บ่
ตรงนี้ค่ะใช่ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวยงขออธิบายการใช้งานรถยนต์นิดนึงให้กับคนขับไหมคะเจ้าของคนขับได้ค่ะเดี๋ยวยงเรียกก่อนสตาร์ทไปเลย
อ่า
โอเคค่ะ พอสตาร์ทเสร็จแล้วนะคะ ไปที่ home นะคะ ค่ะ คุณพ่อใช้เวลาทำสัญญาก็คือ 1 วันเนาะคะ
หนึ่งวันครับใช่
หนึ่งวันรู้ผล เพราะว่าเราติดเสาร์อาทิตย์เราทำสัญญาวันจันทร์แล้วก็ซื้อคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำคุณพ่อทำอาชีพ
รู้ผล ไม่มีคนค้ำครับ เกษตรกรเหรอครับแล้วก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วย
เกษตรกรค่ะ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน โอเคค่ะ เดี๋ยวหยงจะมอบพวงกุญแจให้กับคุณพ่อนะคะเดี๋ยวมาถ่ายรูปด้วยกันค่ะ
ครับผมครับ มา
ก็ตอนนี้นะคะ ลูกค้าจะเก็บบนยมให้
เยี่ยมบังยมน้องเพิ่นต้องเอาเก้าอี้เจ้าบ่ต้องใส่เก้าอี้เลยเด้อนั่น
แม่เรีย
เจ้าจะสูงแง่ง
เขาหุ่นดี
น้ออุ้ยบ่หูจักหุ่นนั่งแบบบ่
ยังว่ายังว่า
ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ส่งให้ พี่ขอแต่งรูปก่อนแป๊บนึง
เป็นคลิปเลยไหมเดี๋ยวผมตัดให้เป็นคลิป
ได้เดี๋ยวส่งเป็นอัดเป็นคลิป
โอเค ได้ ครับผมตอนนี้ก็ ส่งมอบรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Navara King Cab SL นะครับพี่หยง
ค่ะ
โอเคคุณพ่อน่ารักมากๆเลย
มากค่ะที่สุดเลยค่ะ คุณพ่อเป็นคนที่น่ารักมาก
ครับผมเดี๋ยวผมกับพี่หยงแล้วก็พร้อมกับทีมงานนะฮะพี่เจียวแล้วก็ ปลายุ่ยนะฮะ
ไป
<laughs> ขออย่าลาไปก่อนเดี๋ยวส่งมอบรถอยู่หม่องใดอีกเดี๋ยวจะถ่ายให้มึงอีกเทื่อนึงกันแล้วกัน
โอเคค่ะ
นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปหรือว่าส่งมอบรถในครั้งต่อไปสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มาเห็นหอดข่อย
เอาหาย
สวัสดีครับ
เออ
โอ้ยแต่อยากเห็นน้ำมูเนาะอยู่
ยุ้ย อายุ